ครับวันนี้ครับจะมาให้เทคนิคนะครับการเลือกทานอาหารเช้านะครับ เมนูอาหารเช้าอันดับหนึ่งของผมนะครับสำหรับนะครับการคุมน้ำหนักลดน้ำหนัก และได้แร่ธาตุเกลือแร่ที่ดีที่สุด ผมใช้คำนี้เลย แล้วผมทานเป็นประจำนะครับ และต้องมีเทคนิคการทานด้วยนะเดี๋ยวจะบอกนะครับ นั่นก็คือไข่ต้ม 2 ฟองตอนเช้าครับนะครับ อาจจะ 3 ฟองก็ได้นะครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวไข่ต้มเนี่ยมีทั้งโปรตีนชั้นดี มีทั้งไขมันชั้นดีนะครับ และดีต่อสุขภาพมากๆ และเป็นโปรตีนที่แบบร่างกายดูดซึมได้เต็มที่มากกว่าโปรตีนชนิดอื่นในโลกใบนี้เลยนะครับ ไอโปรตีนส่งโปรตีนเสริมเนี่ยสู้ไม่ได้หรอก ผมบอกงี้กินไข่ต้มดีกว่านะครับ <laughs> และเทคนิคการทานเพิ่มเติมก็คือตัวไข่ต้มเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ใส่เกลือชมพูลงไปด้วยนะครับ แทนที่จะใส่สารที่ทำให้เค็มอย่างอื่น ใส่เกลือชมพูลงไปด้วย ก็จะได้แร่ธาตุที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ โอเคครับ ลองทานกันดูครับ 2-3 ฟองตอนเช้า รวมไข่แดงครับ